ไปดูเรื่องความเดือดร้อนของชาวบ้านที่ญาติสูญเสียก็ต้องมีการนำอัฐิต่างๆไปไว้ที่โกศใช่ไหมตามวัดปรากฏว่ามีโจรอ้วนผอมคุณผู้ชมคะไปขโมยเนี่ยไปทุบโกศนะเพื่อที่จะเอาทองเหลืองแล้วก็สเตนเลสไปขายทุบเกลี้ยงเลยไม่เหลือแม้กระทั่งเถ้าอัฐิค่ะ
ครับ อา
ต้องบอกว่ากล้ามากไม่กลัวผีเลยนะ
ครับ
ไปกันที่วัดย่องไปแบบนี้ค่ะก็เป็นภาพของหัวขโมยสาวรูปร่างผอมกำลังขโมยโกศอัฐิคุณผู้ชมคะที่เก็บไว้ในเจดีย์บริเวณสุสานวัดไร่ใหม่ที่อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพหญิงหัวขโมยซึ่งก็มีสองคนเป็นผู้หญิงร่างท้วมเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์นะคะส่วนผู้หญิงร่างผอมก็ซ้อนมาลากรถเข็นเข้าไปลากเข้าไปเข็นเข้าไปนะคะที่บริเวณวัดและไปจอดที่สุสานข้างๆเนี่ยจากนั้นก็เดินสำรวจแล้วก็ปีนเข้าไปก่อเหตุใช้เวลาไม่นานประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากวัดไปโดยบนกระบะรถเข็นเนี่ยมีถุงปุ๋ย
ครับ
ภายในก็มีโกศที่เก็บอัฐิคุณผู้ชมคะเป็นทั้งทองเหลืองนะแล้วก็สแตนเลสเอาไปเนี่ยคุณผู้ชมจนกระทั่งคือพอได้ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเพิ่งจะมารู้ก็เพิ่งมาเปิดกล้องวงจรปิดนี่แหละเห็นว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบหก มิถุนายนแล้วล่ะค่ะ
โอ้โฮ สงสารญาติ ๆ นะครับหลังจากนั้นทางวัดก็ไปแจ้งให้ชาวบ้านได้ทราบเรื่องครับ
เออ
ทุกคนเห็นข่าวก็ตกใจ พากันมาตรวจสอบ บางคนเนี่ยเข่าแทบทรุด พบว่าเจดีย์ที่ใช้ในการเก็บอัฐิเนี่ยมีทั้งหมด ร้อย เจดีย์เลยนะครับ ถูกหัวขโมยเนี่ยทุบ ทุบช่องเก็บอัฐิ แล้วก็แตกเสียหาย ก็คืออัฐิทุกอันเนี่ยเขาจะใส่โกศเอาไว้ข้างใน แล้วก็โบกปูนทับไว้ แล้วปรากฏว่าหัวขโมยเนี่ยก็มาทุบเอาไป เอาโกศทองเหลือง เอาโกศสแตนเลสไปหมดเลย เหลือไว้เฉพาะโกศหรือเป็นกระเบื้องที่เป็นเซรามิกครับ ก็สร้างความเสียใจกับชาวบ้าน ซึ่งหัวขโมยเอาเฉพาะโกศไป แต่ว่าเถ้ากระดูกของปู่ย่าตายายเนี่ยทิ้งไว้เกลื่อนพื้นที่เลยครับ
รู้สึกของเรา
มันก็ต้องเสียใจแหละเพราะว่าพ่อเป็นพ่อแม่
อืม อืม
พ่อแม่พี่น้องบ้านพี่บ้านน้าอาอยู่นี้
อืม
อยู่
แล้วอย่างนี้เขาเอาไปทั้งโกศเอาทั้ง
เอาไปยกไปทั้งหมดเลยอะสิเขาไม่ได้
กระดุงกระดูกที่
ใช่แล้วไม่ได้เทด้วย
เป็นยังไงครับ
สลดหดหู่อ่ะอันเด็ดอนาจใจ
อืม อืม
เพราะแม่ก็เพิ่งเพิ่งเสียไปได้สองปีเพิ่งเอาแม่มาไว้ที่นี่
อืม
แล้วของเตียของพี่สาวน้องชายหลานชายมาไว้ตรงนี้รวมกันหมด
อืม ประมาณ
พอดีว่ามันเอาไปหมดเลย
ประมาณนักกี่
โอ้ใจจืดใจดำเนาะ
ครับ
คือเอาเนี่ยเขาบอกโกศที่เป็นทองเหลืองแล้วก็สเตนเลสไปด้วยเพราะมันขายได้ที่เป็นเซรามิกเนี่ยไม่เอาไปเพราะขายไม่ได้แต่ที่สำคัญทำไมต้องเอาเถ้าอัฐิไปด้วยอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยชาวบ้านก็บอกว่าเขาอยากให้ ทิ้งเถ้าอัฐิไว้เขาจะได้เอาไปกราบไหว้บูชาเขาเนาะ
อืม ครับ
ซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านนายธนิตเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้เสียหายมาตรวจสอบแล้วประมาณ สี่ถึงห้า ราย เพราะว่าโกศหลายสิบใบถูกขโมยไปจริงๆ เพราะว่าแต่ละเจดีย์ที่บรรจุโกศของญาติพี่น้องเนี่ยหลายใบตอนนี้เนี่ยหายไป ซึ่งก็ยังไม่ทราบจำนวนแน่ชัดนะว่าเท่าไหร่กันแน่เดี๋ยวรอตรวจสอบอีกทีหนึ่งแต่ที่แน่ๆมีเจดีย์เนี่ยถูกทุบทำลายเสียหายจำนวนมาก ซึ่งทางผู้เสียหายก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการแจ้งความดำเนินคดี และอยากให้ตำรวจเนี่ยจับตัวคนร้ายให้ได้ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ